สวัสดีคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลวันนี้มันสุดๆวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคนบินคุณผู้ชมครับผมเป็นคนธรรมดาแค่ฝันว่าสักวันเวลาเล่นบาสเอามือไปโดนห่วงได้ก็บุญแล้วแต่การแข่งขันสแลมดังคนที่ดังเก่งที่สุดที่ปีหนึ่งมีเพียงแค่ครั้งเดียวหัวนี่จะไปฟาดกับห่วงอยู่แล้วนะครับเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่เป็นการเจอกันของแชมป์เก่าคนนี้นี่คือแชมป์เก่าเจอกับผู้ท้าชิงซึ่งมาพร้อมกับมังกรฮะ เขาแข่งกันยังไงจะมีกรรมการอยู่ห้าคนกรรมการสามารถให้เต็มที่คือสิบแต้มเท่ากับว่าแต่ละดังคะแนนเต็มก็คือห้าสิบคนหนึ่งได้ดังคนละสองทีคะแนนเต็มจะร้อยหนึ่งใครจะเป็นแชมป์ในปีนี้ หนุกสุดๆเริ่มจากผู้ท้าชิงที่มาพร้อม มังกรฮะ นี่คือแอรอน กอร์ดอนของออร์แลนโดครับสองร้อยหกเซนเอามาสกอต ขึ้นสกูตเตอร์ไฟฟ้าหมุนไปมาจังหวะมันต้องเป๊ะครับอันนี้เรียกว่าเป๊ะเรียกพ่อ แล้วเดี๋ยวดูโอ้โหเด็กบอกโอ้ ซ้ายแนบหัวขวาควงสามหกสิบองศากรรมการบอกว่าแบบนี้เอาไปเลยครับห้าสิบแต้มเต็มกรรมการบอกแม่เจ้า แชมป์เก่าว่าไงครับแซคลาวีนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนเตี้ยกว่าคู่แข่งสิบเซนบอกว่าเหินบินหมุนฟิน กรรมการบอกโอ้โหทำไมโจทย์มันยากอย่างนี้วะ อ่ะห้าสิบเหมือนกันเสมอกันแล้วนะครับห้าสิบต่อห้าสิบลูกที่สองครับ แอรอนยังใช้น้องมังกรเหมือนเดิมแต่ยิ่งกว่าดูช็อตนี้ครับยิ่งกว่าลอดขาครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นครับปกติจะลอดขาเดียวแต่นี่ลอดสองขาโอ้แม่เจ้า กรรมการบอกว่า อย่างนี้มันต้องให้ห้าสิบไม่งั้นเดี๋ยวประชาชนด่านะฮะห้าสิบครับรวมกันได้ร้อยแต้มเท่ากับแชมป์เก่าต้องได้ห้าสิบแต้มเพื่อเสมอนะครับบินจากเส้นลูกโทษฮะ ลูกนี้เขาเรียกลูก การบินไทยและคุณเท่าฟ้าแบบฮะโอ้โหห้าสิบแต้มเสมอกันหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยครับต้องมาตัดสินดังต่อดังกรรมการบอกโอ้ยยากปาดเหงื่อเรือเครียดจริงๆนะครับแอรอนกอร์ดอนกับลูกสองจิตสองใจครับแปลว่าอะไรฮะตอนแรกเหมือนกับจะดังนะไอ้เปลี่ยนใจงั้นเล่นหลังดีกว่า เหมือนหัวดูหัวคุณผู้ชมดูหัวฮะหัวมันจะฟาดห่วงอยู่แล้วคนอะไรกระโดดได้สูงขนาดนี้แต่กรรมการใจร้ายครับกรรมการบอกไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ฮะ สี่สิบเจ็ดแต้มครับเท่ากับว่าแซกแชมป์เก่าจะชนะถ้าได้มากกว่าสี่สิบเจ็ดครับเขาโดดอย่างไกลแต่ไม่ใช่โดดธรรมดานะครับโดดลอดขาโดดจากทองหล่อมาเช็คบินที่ช่องสามมาลีนนท์เนี่ยแหละครับ ห้าสิบแต้มเต็มกรรมการบอกว่าลูกนี้ดูภาพช้าแล้ว แล้วโดนสุดท้ายกรรมการบอกว่า อยากกลับบ้านแล้วครับเพราะตัดสินเหนื่อยเอาไปห้าสิบแล้วกันแซคลาวีนครับเป็นแชมป์การสแลมดัง สองสมัยซ้อนเตี้ยกว่าสิบเซนแต่ฮีจัดเต็ม